เปลี่ยนหัวใจมีไม่สนใจมุ่งหวังที่เหมือนกระทงลงทาง อ้างว้างและใจลอยวน เดือน12ลงกระทงเดียวได้ปีนี้มีหวานใจเพียงกายลงไปหลายคน กระทงอ้างว้างลงไปกับสายน้ำวนเปรียบความรักที่มืดมน หาคน รวมทาง
เอาที่ครับผมที่เป็นกันเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณและขอสวัสดีทุกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับมาฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงต่อก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยพูดคุยกันเพราะวันนี้ รู้สึกว่าคิวจะแน่นพอดีเลยนะครับ มาฟังอยากบอกรักเธอค่ะใครรักชยา